สวัสดีครับเจนะครับ BitcoinMiner นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องการ maintenance เครื่องขุด Bitcoin นะครับผมว่าเวลาเราได้เครื่องขุด Bitcoin มาแล้วนะครับ เราจะ maintenance ยังไงไม่ให้มันเสียง่ายนะครับ เพราะว่าลูกค้าหลายคนนะครับเอ่อเจอเครื่องเสียนะครับ เจอเครื่องไม่เอ่อที่ต้องส่งเคลมนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ที่เราจะแก้ไขได้ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับขั้นตอนนะครับในการ maintenance นะครับ อย่างไรบ้างนะครับ เครื่องเสียเครื่องเสียทำยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับหนึ่งนะครับ เราการดูแลเครื่องขุดหนึ่งต้องเช็คระบบไฟที่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กรางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กผนังนะครับ เราต้องใช้ปลั๊กที่ได้มาตรฐานนะครับ ก็คือเช็คไฟนะครับว่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ยมันนิ่งไหมนะครับ ก็คืออาจจะซื้อตัวเช็คไฟใน Shopee Lazada ก็ได้ แล้วก็ปลั๊กที่ใช้นะครับ ควรจะใช้เป็นปลั๊กที่รองรับไฟนะครับ ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นปลั๊ก สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ขึ้นไปนะครับ เป็นปลั๊กอย่าใช้ปลั๊กรางที่เป็นปลั๊กเอ่อไฟทั่วไปนะครับ แนะนำให้เป็นปลั๊กบล็อกยางหรือปลั๊กเหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ที่รองรับ สิบหก สิบหก แอมป์นะครับ สามพันหกร้อย วัตต์นะครับ ก็จะใช้ได้ยาวนานนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้เครื่องเสียง่ายนะครับ หรือบางคนอาจจะใช้ตัว stabilizer นะครับ จัดการไฟไม่ให้ไฟตกไฟกระชากนะครับ stabilizer เป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นสายเข้าเยอะนะครับ ช่วงนี้ ตัวประมาณนี้นะครับ เป็นการปรับไฟนะครับ ให้มัน balance นะครับ ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ไม่ว่าจะเข้ามาเท่าไหร่นะครับ เป็น automatic นะครับ ต้องซื้อเป็น automatic ที่รองรับไฟได้ตรงตามสเปคของเครื่องนะครับ อ่า ต่อมานะครับ เราก็ต้องเช็คเรื่องของความร้อนนะครับ ว่าตัวนี้เช็คยังไง ก็มาดูที่หน้า status เครื่องนะครับ ว่าเครื่องเนี่ยมันร้อนเท่าไหร่นะครับ ที่อุณหภูมิชิปเท่า มันก็จะมีหน้า status นะครับ ในการบอกของแต่ละเครื่องนะครับ ว่าความร้อนนะครับของเครื่องเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องพยายามอย่าให้มันเกิน เจ็ดสิบห้า องศานะครับ ถ้าเป็น แอล สาม เนี่ย ก็ไม่ควรเกิน เนี่ยครับ ก็เป็นหน้า status อย่างเงี้ยครับ ก็ต้องดูนะครับว่าอุณหภูมินะครับชิปนะครับไม่ควรเกิน เจ็ดสิบห้า องศา ถ้า แอล สาม ไม่ควรเกิน เจ็ดสิบ นะครับ เป็นอุณหภูมิที่ดี แต่ถ้าเกินก็อาจจะทำให้เครื่องนะครับมีการเสียง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของตัวความชื้นกับฝุ่นนะครับ ก็อย่างแรกนะครับก็อยากให้มันมีแหล่งน้ำนะครับที่อยู่ใกล้เครื่องนะครับ เช่นใกล้กระมังใส่น้ำใกล้แท้งน้ำใกล้บ่อน้ำใกล้คลองนะครับ ก็จะทำให้เครื่องชื้นง่ายแล้วก็เสียง่ายนะครับ แล้วก็ฝุ่นถ้าใกล้แหล่งที่ฝุ่นเยอะเกินไป มันก็จะไปอุดตันนะครับ ในตามของการ์ดนะครับ นี่อันนี้ก็คือการ์ดของเครื่องขุดนะครับ ถ้าเกิดมันมีเศษนะครับ ไปอุดตันในการ์ดนะครับ มันก็จะทำให้การ์ดเนี่ยเสียง่ายนะครับ นี่การ์ดนะครับ เพราะว่าการ์ดจะเห็นอยู่ว่าเวลาเราเปิดเครื่องนะครับ ลมมันก็จะผ่านการ์ด บางคนบอกเฮ้ยทำไมขุด ASIC มันเสียง่ายกว่าขุดการ์ดจอ เพราะการ์ดจอเราซื้อของใหม่เนี่ยมันก็เลยโอกาสเสียมันก็ยากกว่า แต่อย่างหนึ่งด้วยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่า ASIC ผลิตมาตรฐานเนี่ยอาจจะยังสู้การ์ดจอไม่ได้ด้วยนะครับ แล้วการดีไซน์ของมันเนี่ยลมมันผ่านตัวการ์ดเลยนะครับทำให้ไอตัวชิปข้างในตัว ไอ ซี นะครับ ลมมันผ่านตลอดเวลาทำให้ฝุ่นเกาะ แล้วก็ความชื้นเกาะทำให้มันเสียง่ายนะครับ เพราะว่าฝุ่นเกาะก็จะร้อนง่ายนะครับ ความชื้นเกาะก็จะเป็นสนิม มันก็เลยต้องระวังนะครับ เรื่องความร้อนความชื้นไว้หน่อยนะครับ แล้วก็ฝุ่นนะครับผมของตัว ASIC แล้วก็ภาคจ่ายไฟนะครับ มันก็ถ้ามันไม่นิ่งเนี่ย บางทีตัวภาคจ่ายไฟอ่ะเขาออกแบบมาไม่ได้ทนทานมากนะครับ พอไฟไม่นิ่งนิดๆหน่อยๆ ก็จะทำให้ตัวภาคจ่ายไฟเสียนะครับ อย่าง แอล สาม เนี่ยภาคจ่ายไฟตัวนี้เสียบ่อยนะครับ บางคนก็อาจจะใช้จ้ำเลยนะครับ ข้ามภาคจ่ายไฟ หรือบางคนก็เปลี่ยนตัว อ่าไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ภาคจ่ายไฟ ตัวนี้ตัวกรองไฟ ภาคจ่ายไฟอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวกรองไฟนะครับ บางคนก็เปลี่ยนตัวกรองไฟ หรือว่าจ้ำข้ามตัวกรองไฟไปนะครับ อย่างต่อไปการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ อ่าเมื่อกี้ลืมเปิดให้ดูนะครับอ่ะการ์ด นี่นะครับก็อย่างที่บอกก็คือลมมันผ่านตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันทำให้อุปกรณ์อะไหล่ข้างในเนี่ยมีโอกาสที่จะชื้นแล้วก็ฝุ่นเกาะแล้วก็เสีย นะครับ ทีนี้เนี่ย ก็เบื้องต้นในการแก้คือเอ่อทำกรองฝุ่นด้านนอกหรือกรองฝุ่นหน้าเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีเหมือนกันตัวกรองฝุ่นนะครับที่เป็นกรองเบื้องต้นนะครับเป็นตะแกรง ที่เป็นเอ่อคล้ายๆมุ้งลวดนะครับแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งคือแบบกรองแอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับที่มันทำให้เกิด ความเสียหายง่ายเพราะว่าลมมันพัดผ่านตัวอะไหล่ข้างในเลยนะครับ มันก็เลยทำให้เกิดฝุ่นเกิดสนิมที่เสียง่ายนะครับ โอเคแล้วก็ภาคจ่ายไฟเนี่ยมันอาจจะไม่ นิ่งมากนะครับตัวนี้ตัวกรองไฟนะครับตัวภาคจ่ายไฟอยู่นี่นะบางคนก็ที่เขาจำจำกันเพราะว่าข้ามตัวกรองไฟไปนะครับ ให้เข้าชิปเลยบางทีเพราะตัวกรองไฟบางทีมันเสียง่าย นะครับ โอเค ทีนี้ก็วิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับหนึ่งนะครับก็คือ รีเซ็ตเครื่องนะครับเครื่องมันจะมี control อยู่ข้างหน้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ กดจิ้มปุ่มตรงนี้นะครับเป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับ ที่ด้านหน้าเครื่องมันจะเขียนว่ารีเซ็ตนะครับก็กดค้างไว้แปดวินาที ในการรีเซ็ตเครื่องนะครับให้มันกลับไปค่าโรงงานนะครับแล้วลองขุดดูว่ามันปกติไหมบางคนไปปรับแต่งนะครับทำให้ขุดไม่ได้นะครับรีเซ็ตดู สองนะครับก็คือลงเฟิร์มแวร์นะครับ ใหม่นะครับ เฟิร์มแวร์เนี่ยวิธีลงเนี่ยเรามีลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ลองย้อนกลับไปดูได้มีคลิปลงเฟิร์มแวร์อยู่นะครับ แล้วก็ ลงเข้าไปมันก็จะเป็นซอฟต์แวร์ใหม่นะครับบางทีซอฟต์แวร์ข้างในมันเสียหายจากไวรัสบ้างจากการใช้งานบ้างนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็คือเป่าฝุ่นทำความสะอาดนะครับ วิธีเป่าฝุ่นทำความสะอาดเนี่ย ใช้ตัวของ blower นะครับในการเป่า เป็นตัว ปั๊มลมนะครับก็ได้นะครับ ปั๊มลมหรือเครื่องดูดฝุ่นเป่าฝุ่นก็ได้นะครับ เป่ายังไงถอดพัดลมด้านหน้าหลังเครื่องออกนะครับแล้วก็ การ์ดมันก็อยู่ด้านในแบบนี้นะครับแล้วก็เป่าอัดเข้าไปด้านฝั่งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับเพื่อไล่ฝุ่นนะครับด้านหน้าด้านหลังให้มันออกไปนะครับเพราะฝุ่นส่วนมากมันก็จะไปเกาะด้านหน้าอย่างเงี้ยนะครับตามตะแกรงด้านหน้า เพื่อที่จะไม่ให้เครื่องมันร้อนหรือว่า ชื้นนะครับเพราะฝุ่นเวลาเกาะหนาๆเนี่ยมันก็จะทำให้ ร้อนชื้นได้นะครับเนี่ยครับมันก็จะเกาะอย่างเงี้ย มันเกาะอย่างเงี้ยมันก็จะ ทำให้อะไหล่ชื้นนะครับ ด้านหน้าเนี่ยลมมันพัดเข้าไป นะครับ ฝุ่นก็จะเกาะอยู่ด้านหน้าตะแกรง แล้วก็ตรงภาคกองไฟเนี่ยชอบมีปัญหานะครับ ฝุ่นมันก็ไปเกาะ เป็นสนิมขึ้นมา แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ ถ้าเกิดเราทำความสะอาดแล้วนะครับ ลงเฟิร์มแวร์ใหม่ผ่านเว็บไม่หาย เราก็ต้อง เอา control นะครับ มาลงเฟิร์มแวร์ เอส ดี card นะครับ นะครับ เอส ดี card นะ สอนคลิปทำไปในคลิปที่แล้วแล้ว ก็ทำเสร็จก็มาเสียบที่เครื่องแล้วก็เปิด ให้มันลงเฟิร์มแวร์ผ่าน เอส ดี card มันก็จะ format ตัวข้างในละเอียดกว่าผ่านเว็บนะครับ แล้วก็ มันก็จะล้างเฟิร์มแวร์เสร็จมันก็จะใช้งานกลับมาใช้งานได้ สามนะครับที่ชอบมีปัญหาบ่อยๆก็คือ พอเวลามันเกิดจากไฟปุ๊บเนี่ย power มันเป็นตัวรับไฟตัวแรกเลย บางที power อาจจะเสีย นะครับ ก็ทดลองเปลี่ยน power ดูก่อนนะครับ ว่าเปลี่ยน power แล้วมันหายไหมนะครับ power หน้าตาเป็นยังไง ก็จะหน้าตาเป็น แบบนี้นะครับ power เนี่ย power ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเครื่องนะครับ หรือตัวนี้นะครับ ลองเปลี่ยนดูก่อน ก็จะหายนะครับ ถ้าเกิดบางที มันเอ่อไฟมันจ่าย ขาดหายไปนะครับ power ก็เปลี่ยน power ดู ก็ประมาณนี้นะครับ การ ใช้งาน maintenance เบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นมากกว่านั้น ถ้าทำตามขั้นตอนนี้แล้วยังไม่หายนะ มันก็จะเสียที่การ์ดนะครับ ที่การ์ดขุดแล้วนะครับ หรือจริงๆอีกตัวหนึ่งก็คือตัว control นะครับ ก็ถ้าทำตามนี้แล้วไม่หายก็มีเนี่ยการ์ดขุดกับ control ก็ต้องซ่อม control นะครับ หรือซ่อมการ์ดก็จะมีช่างไทยแล้วก็ ช่างจีนนะครับ มีรับซ่อมอยู่นะครับ ก็ส่งจีนได้นะครับ ส่งช่างไทยก็ได้ นะครับ เราก็ จะมีนะครับ บางทีบางคนที่อยากซ่อมเอง ก็นี่ครับตัว test นะครับ บางคนก็เอาไป test นะ จิ้ม เชื่อมกับตัวการ์ดนะครับ ในการ test การ์ดว่าชิปตัวไหนเสียนะครับ แล้วก็ ให้ช่างยกชิปยกนะครับ เปลี่ยนนะครับ ก็เนี่ยมันก็จะกด test นะครับ ตรงนี้แล้วมันก็จะ test นะครับ ว่าชิปตัวไหนเสีย แล้วก็ให้ช่างเปลี่ยนเอานะครับ ประมาณนี้ ก็อันนี้เป็นเครื่อง test แอล สาม Plus นะครับ จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เครื่อง test แอล สาม Plus ส่วนพวก เอส เก้า ก็จะมีเครื่อง test อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นคล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน เอส เก้า เอส สิบเจ็ด ก็เป็นตัวแบบนี้นะ ตัวนี้ก็สั่งได้ แล้วก็ ลืมขยายให้ใหญ่นะครับ นี่ตัว test นะครับ test ตัวของการ์ดนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมาสอนใช้งานตัว test นะครับ คลิปนี้เอาเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็ test นะครับ กดปุ่ม test นะครับ เปิดแล้วกดปุ่ม test มันก็จะ test ออกมาว่าชิปตัวไหนมีปัญหา แต่ไม่สามารถ test มันก็ภาคจ่ายไฟได้นะ ภาคจ่ายไฟต้องวัดเองนะครับ ว่าอะไรมันเสียนะครับ หรือบางคนใช้รุ่นอื่นๆนะครับ อันนี้มันจะรองรับพวก แอล สาม ดี สาม อะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น เอช เก้า มันก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัว test ของมันเป็นหน้าตาแบบนี้เหมือนกันแหละนะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ ห้าพัน หกพัน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัว test ของจากฝั่งทาง รัสเซียนะครับ ที่เขาก็ทำออกมา ค่อนข้างจะ เอ่อเรียกว่าค่อนข้างดีนะครับ มี interface ให้ดูด้วยนะ นี่ก็เป็นตัว test ของฝั่งรัสเซียนะครับ เป็นเครื่อง test นะครับ ได้ทั้ง เอส สิบเจ็ด เอส เก้า แต่ว่า test แอล สาม Plus ยังไม่ได้นะครับ ตัวนี้ ยังไม่รองรับนะครับ แอล สาม Plus อาจจะต้องสั่งตัวนี้ก่อนนะครับ ก็เนี่ยครับ เวลา test ก็มันจะบอกนะครับว่าชิปตัวไหนเสีย ตัวตัวนี้จะมี interface เลยนะครับ ผ่านเว็บเหมือนกัน ก็คือใช้ตัวนี้เชื่อม Wi-Fi แล้วก็เปิดเว็บขึ้นมานะครับ แล้วก็เสียบจ้ำเข้ากับการ์ดนะครับ มันก็จะ detect นะครับว่าการ์ดไหนเสียนะครับ แล้วก็ต้องไปวัดพวก voltage อุณหภูมิ แล้วก็เป่าเปลี่ยนชิปนะครับ ยกชิปออกนะครับ ใส่ชิปใหม่ เข้าไปแล้วก็เป่าแล้วก็ test นะครับ มันก็จะบอกนะครับว่า ก็กดปุ่ม test เหมือนกันนะครับ ก็จะบอกว่าชิปตัวไหน เสียนะครับใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีหลายรุ่นนะครับ ปรับหมุนตรงนี้ได้ แต่ยังไม่มี แอล สาม Plus นะตัวนี้ ก็ปรับเปลี่ยนรุ่นได้ในการใช้ test นะครับ แล้วก็พอ test เสร็จก็ใส่เข้าเครื่องประกอบนะครับ หรือใครอันนี้ก็ test บนตัวเครื่องได้เลยด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ประกอบกับนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นตัว test ของทางรัสเซียนะครับ แต่ตัว test ทางจีนก็จะเป็นตัวนี้นะ แต่ตัวรัสเซียตอนนั้นตัวนี้ไม่รองรับ แอล สาม พัท ถ้าตัวนี้รองรับ แอล สาม พัท อุปกรณ์ก็ในการใช้ซ่อมนะครับ มันก็จะเป็นพวกตัว test ตัวนั้นนะครับ แล้วก็เป็นตัวเนี่ย ตัวลงขาชิปนะครับ ในการป้ายขาชิปเข้าไปนะครับ วางนะครับ ใส่ขาชิป แล้วก็แปะเข้าไป แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆ ก็เป็นพวก power supply นะครับ ในการจ่ายไฟเข้าไปเลี้ยงนะ แล้วก็เชื่อมต่อกับชิปเลยนะครับ แล้วก็ตัวเป่าพวกเป่าความร้อนนะครับ ประมาณนี้ เนี่ยโต๊ะช่างก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีตัวเป่าความร้อนนะครับ เปลี่ยนชิปที่บอลขาชิป ยกชิปใส่นะครับ โอเค ก็คลิปที่แล้วมีที่ลงที่ให้ดูเหมืองก็มีให้ดูการซ่อมไปแล้วเหมือนกันที่ร้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การ maintenance นะครับ แก้ไขเครื่องเบื้องต้นนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมารีวิวเครื่องซ่อมนะครับ หรืออ่าคอนเทนต์อื่นๆ จะพยายามเอามาลงให้เร็วที่สุดนะครับ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ จับ Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม จะติดตามด้วยนะคะ เพจเครื่องขุด Bitcoin หรือว่า แอดไลน์นะครับ แอท jayhomeminer นะครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ